เด็กๆที่โรงเรียนวรดิตวิทยาประสูติตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กชาวเขาที่มาจากเผ่าอาคาม้งและเย้าซึ่งทางวัดโบสถ์วรดิตได้รับอุปการะเด็กเหล่านี้ไว้เพื่อให้มีโอกาสได้ศึกษาต่อด้วยจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้โรงเรียนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอนอยู่ค่ะ ปราณีเอี่ยมสุวรรณครูพี่เลี้ยงที่ทำหน้าที่ทั้งสอนหนังสือในโรงเรียนและดูแลเด็กๆในวัดมากว่า 14 ปีเล่าว่าจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีทำให้ทางโรงเรียนประสบปัญหาอุปกรณ์การเรียนไม่พอโดยในบางวิชาต้องให้เด็กใช้หนังสือเรียนร่วมกัน2 คนต่อ1เล่มและเป็นห่วงอนาคตของเด็กเหล่านี้ที่ส่วนใหญ่หลังจากเรียนจบม.6 แล้วจะไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อเนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์
และส่วนใหญ่ก็คือเด็กที่เรามาอยู่จะไม่มีสัญชาติยังไม่ได้สัญชาติ เป็นเผ่าส่วนใหญ่จะมี3เผ่าอาคา อีก้อแล้วก็ อาคาอีก้อคือเผ่าเดียวกัน ม้งแล้วก็เย้าค่ะ พักอยู่ในวัด
ก็คืออยู่ที่วัดเลย
พักอาศัยอยู่ในวัดเลยค่ะจะมีโรงนอนให้อยู่แยกกันระหว่างชายกับหญิง เรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนจะแตกต่างจากโรงเรียนข้างนอกก็คือเราจะไม่ค่อยพอเรื่องอุปกรณ์การเรียนเรื่องถึงหนังสือเรียนฟรีถึงจะให้มาแต่เราก็ยังไม่พอ อย่างห้องอย่างที่สอนคือป.4 ป.5 เนี่ยป.5 เด็กมี50คนหนังสือยืมเรียน หนังสือเรียนฟรีเนี่ยได้มาแค่40เล่มแล้วก็คือเด็กเราก็ยังไม่พอเรียนพอใช้เราก็ใช้วิธีการนี่คือ2คนต่อ1เล่ม ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเน้นด้านภาษาก่อนถ้ามาโรงเรียนเราใช้ภาษาไทยเป็นสื่อกลางถ้าเด็กที่ยังไม่ได้ก็คือเราจะมีเพื่อนหรือพี่ที่เป็นคนเผ่าด้วยกันแล้วแปลภาษาแล้วเราก็พยายามสอนภาษาไทยแทรกเข้าไป
บรรยากาศการเรียนการสอนที่นี่คือการเรียนรวมกันของทั้งเด็กชาวเผ่าต่างๆและเด็กไทยหรือแม้แต่สามเณรที่แม้ว่าที่มาของพวกเขาจะแตกต่างกันแต่ความฝันของเด็กทุกคนคือการได้เรียนหนังสือให้สูงที่สุด
มาจากเชียงรายค่ะ
เชียงรายแล้วเราแบบชอบเรียนวิชาอะไรที่สุด
อังกฤษค่ะ อยากเป็นนักศิลปะ
มาเรียนที่นี่ตั้งแต่อยู่ปอะไรคะตั้งแต่ป.1 เลยตั้งแต่อนุบาลเลย
อนุบาลครับ
เรามาจากจังหวัดอะไรอ่ะ
ศรีสะเกษครับ
จากศรีสะเกษ แล้วมาเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆดีไหม
เชียงราย
จังหวัด
อยู่กับพี่
ที่วัด ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
6 7ครับ
ตั้งแต่อนุบาลเลย
ครับ
ค่ะเรามาจากไหน
จากตากครับ
บ้าง
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ หลังเลิกเรียนเด็กๆกว่า 300 ชีวิตจะกลับไปช่วยกันทำความสะอาดวัดโบสถ์วรดิตซึ่งเป็นทุกอย่างในชีวิตของพวกเขา พระครูวุฒิธรรมาธรเจ้าอาวาสวัดโบสถ์วรดิตที่ช่วยเหลือเด็กๆเหล่านี้มาไม่ต่ำกว่า 6 ทศวรรษกล่าวถึงที่มาว่ามีจุดเริ่มต้นจากทางวัดได้เปิดสำนักที่เปิดสอนบาลีเมื่อปีพ.ศ.
2492 ทำให้มีเด็กชนเผ่าต่างๆตามพระและสามเณรมาเรียนและบอกต่อกันจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีเด็กกำพร้าที่มีผู้มาฝากไว้เด็กยากจนจากครอบครัวที่มีลูกมากและเด็กที่มีปัญหาครอบครัวรวมทั้งเด็กชนเผ่าที่พ่อแม่เสียชีวิตจากการสู้รบและมีทหารนำมาฝากไว้อีกด้วย จำนวนเด็กที่เพิ่มขึ้นทุกปีทำให้ค่าใช้จ่ายสูงตามไปด้วยโดยเฉพาะในช่วงที่ข้าวสารมีราคาแพงทางวัดถึงกับต้องใช้วิธีขอเชื่อข้าวสารตามร้านค้ามาให้เด็กๆได้บริโภคก่อนระหว่างรอผู้บริจาคหรือทำผ้าป่ามาให้วัด
พอปัจจุบันเนี่ยนะวันปัจจุบันนี่ก็ เรียกว่าข้าวสารนี่ก็ต้องเตรียมไว้เดือนละ100 ลูก วันละ3 ถุง มีประมาณสัก300หย่อนเด็กบางทีก็ แล้วก็กลางวันเราก็เลี้ยงเด็กทั่วไปด้วย ไปเที่ยวขอบิณฑบาตก็ตามหมู่บ้านใหญ่ๆ ไปหาประธานหมู่บ้านให้เขาประกาศว่าให้เขา ใส่ข้าวสารอาหารแห้ง มันก็พออยู่กันไปได้วันวันหนึ่ง บางครั้งมันไม่พอ เราก็ไปขอ เขามาก่อนขอลงตีเขามาก่อนบ้างขอร้านค้ามาก่อนบ้าง เชื่อเขามาก่อนนะว่างั้นอันดับแรกเลยนะ ก็หาข้าวสารอาหารแห้ง หาทุนซื้อกับข้าวซื้อ <laughs> อะไรต่างๆเนี่ย หาทุนซื้อกับข้าวหาทุน ใช้ค่าน้ำค่าไฟ ยังเยอะแล้วก็ แบบนั้นก็ทุกอย่างได้หมด มันขาดทางนั้น มันยังไม่มีอะไรเต็มทุกอย่างแล้ว
จันแรมชีหมื่อนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ชาวอาขารับหน้าที่เป็นหัวหน้าเวรที่คอยดูแลน้องๆตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงม.4 ที่อาศัยในวัดเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครูพี่เลี้ยงเล่าว่าเธอตัดสินใจมาเรียนที่นี่เพราะพ่อแม่ของเธอมีลูกหลายคนจึงไม่สามารถส่งเสียให้เรียนหนังสือได้
คือที่บ้านก็ยากจนก็เลยแบบว่ามีพ่อแม่เขามีพี่น้องเยอะค่ะมีลูกเยอะค่ะแล้วก็ถ้าอยู่ที่บ้านนี่คือจะไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ มาที่นี่ก็ได้เรียนหนังสือค่ะหลวงพ่อเขาก็ดูแลดีค่ะ อย่าให้มาช่วยเรื่องข้าวสารอาหารแห้งค่ะก็ของใช้ส่วนตัวประจำวันที่แบบว่าใช้ประจำค่ะพวกสบู่ยาสระผมแฟบพวกนี้ค่ะแล้วก็ อยากจะให้มาเล่นกิจกรรมให้กับเด็กๆแล้วก็ แบ่งเบาภาระหลวงพ่อด้วยค่ะ
เด็กๆเกือบ300ชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่ทำให้ทางวัดโบสถ์วรดิตต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเฉพาะค่าข้าวสารเพียงอย่างเดียวสูงถึงเดือนละ 60,000 บาทนะคะและสิ่งที่ทางวัดกำลังต้องการเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือข้าวสารอาหารแห้งของใช้ส่วนตัวและอุปกรณ์การเรียน ปริยาลักษณ์บุญมั่นครบมุมข่าวรายงาน
ขอบคุณยิ่งด้วยใจ